คาถาเป่าเด็กน้อย แม่เก่าแม่หลังยังห่วงติดตามมาหยิกมาหยอก มากุกมากวน แม้แต่ชาติบางก่อน หรือสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ทำให้เด็กน้อยร้องไห้ยามกลางคืน หรือไม่อยู่เย็นเป็นสุข ก็เลยมีคาถานี้เป่าให้แม่กำเนิดและเด็กน้อยดีรักแด ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าดังนี้ โอมศพเหล็กศพทอง กูสิลองใส่หัวแม่กำเนิด กูสิแดกไปทางตะวันตก ก้ำนกเขานอน คะนีขวำเขาเขียว แม่กำเนิดเดี๋ยวมา ให้ตามันแตก ไม้ค้อนเท้ากูสิแดกมันตาย โอมเสลด โอมสหาย แล้วก็เป่าลงสามที ดีนักแด